เจริญพรญาติโยมทุกท่านครับ ช่วงนี้ พระก็ได้มา บวชก่อนนะครับผม ช่วงนี้จะยังไม่ได้ลงคลิปนะ ช่วงนี้จะขอ ตั้งใจ เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์สักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ โยมทุกท่านนะครับ ที่กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องตามประสา Channel ของพระนะครับผม และวันนี้พระก็จะมาบอกก่อนนะครับว่า ช่วงนี้พระจะยังไม่ได้ลงคลิปนะ รอให้พระสึกก่อนนะครับ พระถึงจะได้ลงนะครับผม แล้วก็ ขอ ขอบคุณขอบใจ โยมทุกท่านที่กดติดตามกด Subscribe ให้พระนะครับผม อายุ วรรณะ สุขะ พละ เจริญพร